ขับเคลื่อนรุกคืบสืบความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพร้อยร่างน้อยลิ้วลม แต้มโลกมน ให้พ้นเศร้าระทม บินเนื้อปลักต้มมากมายพลางพรายพนา เราคือผีเสื้อน้อยที่มีวิญญาณนักสู้คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น
คนที่เขามาด้วยนะเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อดกั้นอุปสรรคนานา ดันลมห่มฟ้าด้นหาเส้นทางไฟฝัน เราเกิดมาได้ในทุกมุมโลกผ่านเคราะห์โชคกระพือปีกพายพันจำนวนมหาศาลอเนกอานันต์หากกระพือปีกพร้อมกันโลกคงสั่นกระเพื่อมไหว อาจเกิดพายุพัดฝุ่นคลุ้งคลำวน ใครบางคนคิดดูแคลนก็ช่างใคร หากผีเสื้อทั้งมวลรวมพลังขยับปีกไกว อาจเกิดพลังยิ่งใหญ่เกินคาดทำนายมวลผีเสื้อน้อยทั้งหลายใจจงองอาจพร้อมพลังสามารถผ่านพายุกว่าสิ่งชั่วร้ายขจัดความเร่าร้อนบั่นทอนอันตรายปัดทรมานให้หายคลายทุกทนขับเคลื่อนรุกคืบสืบเส้นทางสร้างไทย โบกบินไปร้างวันไหวไรกังวล พุ่งผ่านล่ามิละเลยเปิดเผยตน ในทุกแห่งหนเราจะโบกบินโดยเสรี